สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้น้องผางก็จะพาน้องซันวาไปลินกับ ย่าโจะ น้องซันวา
อ่า สบายด
สวัสดีค่ะลูก <laughs> นอนรับอยู่
ี
ไป แม่ยายโจะกำลังเดินไปอยู่นั่น
ไอ้โจ ยาโจทำอะไร พาน้องซันวามาหาเนี่ย
<laughs> นี่ พาน้องซันวามาลิน
มาเอาอ่างเปา
เอาอะไร
อยู่แต่ในบ้านหลายมัน
อ่างเปา ยายโจไง
ฮ้อนก็เลยพาน้องซันวามาลิน
น้องจบปริญญา
พาน้องซันวามาเล่นบ้านยายเฒ่า
เฮ้ยล้อด้วย
นั่นไงน้องบิ๊กน้องบิ๊ก
น้องซันวาสวัสดีค่ะหน่อย
น้องบิ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีตุ๊กตากระต่าย
นี่น้องบิ๊กทำอะไร
เออ
มีตุ๊กตา
ดูไปดูน้องบิ๊กสิ น้องบิ๊กทำอะไรครับ
ทำอะไร
น้องไม่ทอดไข่ครับ
ว้าว
น้องบิ๊กเก่ง
นั่นจ้ะ
นอน
โอ้
ยังเรียน บ้าน
มันสุกบ่ล่ะ
ตบมือให้บิ๊กเน่
เก่งจังเลย
มันสุกบ่ล่ะพ่อตู้
มึงบิ๊กแน่น่ะ
ยามันสุก
น้องบิ๊กทำอะไร
ไม่ยังมือสุกเลยเนี่ยเตี๋ย
<laughs> บ่
อีกแป๊บนึง
อีกแป๊บนึงมันบ่ผิด เชฟกระทะเหล็ก
เทียบกระทะเล็กนะ
เสียบกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็ก
เสียบบิ๊กไบ
ฮ่าฮ่า
เชฟกระทะเหล็ก
เทียบกระทะเล็กนะ
ค่ะ
ดูน้องซันวานอนหลับ
ฮะ ฮะ เชื่อสร้างเชื่อสร้าง ออกจากบ้านนวลๆได้ออกจากบ้านไม่นี่แดด นี่แดดบ่ฮ้อน
บ่
แดดบ่ฮ้อน
สาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา
คิวคิว
พายางเรียนบ่
แมน
ถ้ายังเรียนคิวเพราะว่ามีชุดโกโกว่าคิว
อยู่บ้านหลายมัน อากาศมันดีเนี่ยนิดนึงเลย
0101
ลมๆมันฮ้อน
อากาศมันดีนะครับ
แมน ลมๆเนาะลมๆเย็นๆ
เนี่ย ถ้าเบิ่งยาเถาเห็นหยังเด้อ
น้อง
ขับน้องเก่งมา
น้าท่าน
งานเบิ่ง
น้องพาน้องมาแล้ว นั่งลงนั่งลง
ให้ ยาใช่ว่าเนาะ
ไม่
เนาะ
ให้ยายเถ่าไหมล่ะ
ยี่
ทำไมไม่ให้
ให้ยาใช่
ยายเถ่าจะเรียกช่วยไง
เออมึงกล่าวมองอยู่
เออ
เฮ้ยหนูยังไม่ได้ดูเลย
เอา
รักไหมล่ะรักน้องไหมล่ะ
รัก
เฮ้ยมึงเบิ่ง
รักเลยรักมาก
ผัดลม
เรื่องพัดลม
ไหมล่ะ
เนอะ
ว้ายว้าย
รถจอดที่อยู่
อันนี้ ให้ขาวไปใช่
เออนี่ห้องบ่
ฮะเอาให้ขาวแล้วมาเดินไปวัดบ่ อ่า
บรรยากาศ ยามแลง
ได้ขาวไปอยู่
โมอยู่อ่ะ
นะ
คอยสิ
อายุ ไปไหนเอ่ย
คึมๆเนาะ
อากาศ
คือจังฝนสิตก
ยังฝนสิตกนะมื้อนี้
แต่ก็บ่ตกนะ
อยากเป็นตัวที่ร้องไห้ แต่ว่ามาเก็บที่น้องทำโอเค
นั่งเลยน้องพาเพิ่นย่างเลาะนะ หาย่างเลาะ
หายังเลาะครับ หายังเลาะนะครับ มื้อนี้บรรยากาศก็ดีมื้อนี้ ถ้าลูกยางเลาะนะถือให้ไหม เปลี่ยนมือครับบัดนี้
ไหนพี่จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้
มักย่างเลาะเด้
มักยางเลาะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิซื้อรถเข็น
แม่นตอนนี้มันยังขี่มันตกใจอยู่
ตกใจอยู่ บิ๊กไบค์ไหมเราคนน่ะ บิ๊ก ไปหาน้องเร็ว
ให้ป้าผางกินน้ำได้บ่
อย่านอนอย่างเดียว เว้
นอนอย่างเดียว
ย เน่า
<laughs> สีชมพูเลย
บิดคิงเห็นบ่เห็นน้องสั้นว่าบ่
นี่ไง
ไหนครับว่า
เห็นไหม
น่ารักไหมนะ
อย่าเอามาไก่บอกเลยว่าเป็นหวัดเดี๋ยวมันจะติดหวัดนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาปั้น
ผมชื่อเด็กชายข้าวปั้น
ซี
เด็กชายภัควุฒิเจปมจาครับ
นี
นกอินทรี
่ แจ๋วเลยอากวุฒิจีปอมจาม
ป้าผางว่าข้าวปั้นเป็นนกอินทรี
นกอิน
ทำไมอ่ะ
มันเท่ไง
แต่มันดูแล้วกระจกแล้วมัน
เพราะว่าผมมันเหมือนนกอินทรี
มันโคตรเท่ไงครับปั้น
นี่เหรอ
ใช่
โดนัท
โดนัทนะครับโดนัท โอ้บรรยากาศ คือฝนสิตกเนาะพางเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่บ้านฝนตกเลย
นี่นะฮีตกบ่
ตกอยู่ที่พ่อโทรมา ตอนบ่ายเห็นเลยพ่อว่าฝนตกอยู่
นี่นะฮี
แม่นเพราะว่าฝนตกแฮงอยู่แล้วว่ากำลังสิไปกางเต็นท์
ฮะกางเต็นท์นี่หยัง
ดองหลานสาวแล้วเด้
อ๋อ
เพราะว่ากำลังสิไปกางเต็นท์
กางเต็นท์ หวังหลานสาว
แม่น
<laughs> ใช่พี่จ้า อายังเลาะเล่นครับพี่น้อง โอ้บักม่วง บักย่อมผลฟาง
อืม มันกินบ่ได้
บักย่อมมันกินได้ไม่ได้เนาะ
นะ คำลูกใหญ่ก็สิพาย่างไปไกลกว่านี้เลย อันลูกยังน้อยแฮงกว่า ได้2 เดือนหรือว่า3 เดือน ขี่รถจักรได้แล้วเนาะ
เนาะ
ขี่รถจักรพาเลาะดิน
มีรถจักรพาเลาะเล่นนะครับ ยายลง <laughs> เรื่องเนาะ กูเห่า <laughs> เรื่องเนาะกูไหน
เต็มดีซั่น
กินนมเก่ง
คนเพิ่นบ่นี่
จ้ะ
งานผลพูด ไหนๆลูกอีเอ๋ยเป็นยังไง
มื้อนี้
ให้เลยบ่
มื้อนี้ไปศรีนครินทร์บ่ไปตามนัดเขา
โอ้ขั้นใดนั่นอยู่มันบ่
มันไข้แล้วมันดีแล้ว
โอ้ดีแล้วจะไปตามนัดได้เสื้อ
ตามนัดเขา
อ๋อ เป็นได้ยังล่ะ
นั่นล่ะมันหมอนั่นบ่มีแห้ง
อ๋อ
หมอนัดตามรอบเขาหั่นละ
อ๋อ
นัดไปตามรอบ
ไปว่าหมอนัดตรวจ2 โมงว่าซั่นบ่าย 2 โมง
อืม
ท่านแล้วอีผู้นั้น
อืมไปกับพ่อมันเหรอวะติ
บ่ไปย้ายกับแม่มัน
อืม
แม่มันขับรถย้ายไปวุ่น
โอ้ เอาเก่งเก่ง
นี่
ไป
คือว่าย่างลิ้นหั้นนะรับ
<laughs> ย่างเล่น ย่างเล่นรับเลย
แม่น รับ
<laughs>
คำนั่งแล้วกันให้
เออ ยังเล่นรับ
ค่ะ
นะ นานไปใส่อูนะครับพี่น้อง มารับลมจักหน่อย <laughs>
ดูบรรยากาศ
คือมื้อนี้ เมื่อวานก็แดดร้อนนะครับบ่ได้ออกไปไสเลย
แม่นแดดร้อนแฮง
อันนี้พอลมเพิ่นหลับเลย
สาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยฉันว่า นอนติลูกหึ
มันหย่อนบ่หาง
อันไหน
ลูกหย่อนไป หนักไหมมัน
เออนัก
หนักหย่อนเนาะ
แม่นทำเอาเครื่องแฮงแฮงนักแขนเฮานี่แหละนะ
อืม
เพราะว่าเบิ่งหน้ามันก็เบ่งขึ้นเด้
โอ้ หน้าเบ่งขึ้นเนี่ยอีพ่อก็โทรมาอยู่เห็นบ่
โทรมาซุมื้อ
เอ้านั่งนี่ก่อนบ่
เดี๋ยวเขานอนก่อน มันลุกมันลางนอน
ไปนั่งในบ่
แม่น มาโทรมาซุมื้อซุมื้อ
เฮียนก็ ปัดแล้วใบไม้ก็บ่ ปิวมาได้อครับพี่น้อง
ยาย
หกในยังหน่อย
ยาย
เป็นใบไม้นี่ ร่มแห้งครับมื้อนี้
แม่นมันอยากลม
เพราะว่าอยู่บ้านนี่ติด ต้นไม้ครับต้นคูนหลาย ร่ม ครับใส่อู อ่ะ
นอนลูก
อ้าว
เซ้ยฟังเสียงเขาว่า นอนนะลูกเด้อ นอนเด้อ เอ๊ะ
ครับเบิ่งแม่เพิ่น
จ้า เฮ้ยเฮ้ย โอเค นอนนะลูกเด้อ นอนเด้อ
เอานอนนอนนอน ใส่อูนะครับ
นาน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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สิให้แล้วติลูก
อ้าว
นอนนอนลูกอ่ะ จะนอนแห้งบ่ลูก
ให้พี่น้อง FC เบิ่ง ให้ตาให้ยาย
เสียงดี
เสียงดีบ่ครับพี่น้องเบิ่ง น้องซันวา นะครับ
นาน เสียงดีบ
กินนมเก่งๆบ่ผาง
่เสียงดีบ่แมนกินเก่งเลย
กินนมเก่งเนาะ
แมนจาก2ออนเป็น3ออน4ออนแล้ว ขนาดเด็กน้อยยังบ่ฮอดเดือนเลยนี่นะ กินหลาย
กินหลายนะครับ เนี่ยก็รับเนาะ มื้อนี้อากาศดี อากาศดีครึมๆเมื่อวานแดดนี่โอ้ร้อน
ครึ้มๆลม
หน้าฮี่นี่อีพอเจ้ามาฝนตกบ่ก็
แม่นตอนเช้าเราตกอยู่แต่ตอนบ่ายมันครึ้มๆฝนกำลังสิมาแล้วอะ
ได้ เฮ็ดละติตะกร้าเนาะ
น่าจะทางน่าจะยังบ่ทันจูดเพราะว่าตอนนี้มันยังบ่ฮอดเดือน4ได้หาเดือน3
มันย้านไฟมันลามเนาะก็ว่า มันได้กินข้าวแซ่บนี่เนาะ
กินข้าวแซ่บนะธรรมดา
ไปไสก็ยังบ่ได้ดอกเนาะว่าลูก ยังอ่อนอยู่นะครับ
ทำได้ประมาณ3เดือนหรือว่า4เดือนขึ้นไปมันก็ใหญ่แล้ว
เมื่อคืนนี้อีแม่ก็โทรมาเนาะเพิ่นย้านหลานยากเนาะ
เราก็ว่าเลยเราว่าเมื่อคืนนี้ พ่อมึงโทรหามึงว่า อีหลาน้อยรับแล้วบ่วะพ่อมึงโทรตอนประมาณ9โมงปลายหรือว่า9โมงยังนี่แหละแล้วว่า ผัวมึงก็เลยว่าอีมันรับแล้วว่ะ
หลับทั้งเมียทั้งลูก
แม่นก็เลยว่า ตื่นเช้ามาเราก็โทรหาใหม่ ตอนบ่ายนี้เราก็โทรมาแต่ว่า อยู่ในห้องน้ำกำลังซักผ้าให้ลูกอยู่ เราว่าถามว่าอีหลาน้อยบ่ได้ให้บ่ มันยังนอนอยู่เด้ เราว่าสิออกมาหาสัญญาณแต่ว่า ฝนตกเด้เราก็เลยบ่ได้ออกมา
เน็ตเห็นจั่งใดเน็ตคือว่าลากสายเข้าไปแล้วยังทันได้ได้บ่
ก็ต้องหากระต่อเข้าไป
ของต่อเนาะ
แม่น ยังบ่ได้ปล่อยสัญญาณเข้าไปอะฝนตกว่ะ
ต่อไปน่าสิได้ อัปเดต คลิป อาจสิได้ไลฟ์สดให้พี่น้อง FC เบิ่งนะครับ อยู่บ้านนาฮี เพราะว่าสัญญาณอิหยังก็เข้าไปแล้วนะครับสัญญาณต่อสายไปแล้วเหลือแต่ติดตั้งนะครับสัญญาณ
แม่น
สายยังก็ลากเข้าไปแล้วล่ะ
ปีหน้าพอดีแหละพาซันวาเมือบ้านเนาะลูก
เที่ยวบุญเดือน3เนาะ
แม่น ไลฟ์สดลงเลยเนาะลูก
ไลฟ์สดเนาะ เนี่ยครับพี่น้อง
ถ้าว่าปีหนึ่งปีกว่ามันก็จะย่างได้แล้วเนาะ
แม่
เริ่มจะย่างได้แม่นบ่
นก็สิย่างได้แล้วล่ะ
6เดือนหรือว่าหา7เดือนเขี้ยวมันก็เริ่มป่งแม่นบ่
แม่น นะครับพัฒนาการเป็นยังไงพัฒนาการน้องการกิน กินเก่งเนาะบ่
กินเก่งเด้แล้วก็เวลาเราเว้าลมกันเนี่ยมันก็พังเด้พังเสียง
จาก เนาะ
ถึงจะมองบ่เห็นแต่ก็พังหั้นนะเวลาเราอุ้มนี่คือกัน
อืม แต่ตอนแรกออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆนี่ จั่งใดกิน
ก็กินบ่ค่อยหลายปานใด
เดี๋ยวเอาโรงพยาบาลใหม่ๆกินบ่ค่อยหลายแม่นบ่
แม่น
เริ่มต้นกินเท่าใดออดหนึ่งหรือสองออดนะ
ออนหนึ่ง ออนหนึ่งแล้วว่าสองออนก็บ่ฮอด
อืม อืม
กินบ่เบิดเด้ถ้าให้สองออนน่ะหมดแต่ออนเดียวหั้นแหละ
อืม อืม
แล้วก็แบบเราอุ้มถึงเราจะอุ้มบ่อุ้มก็ให้เด้เพราะว่ามันยังบ่ได้
อืม
คุ้นมือเราหั้นนะ
ตอนนี้เพิ่มเป็นสามแล้วนะครับแม่นบ่
แม่น
เพิ่มเป็นสามออด
เพิ่มเป็น 3 ออนครึ่งเกือบ4ออนแล้ว
อืม
ถ้าว่าโดนๆจะกินก็คือ4ออนได้แหละถ้าว่า3ชั่วโมง3ชั่วโมงครึ่งจะให้กินหั้นนะ
ครับ
ก็คือหมด3ออน4ออนถ้า2ชั่วโมงให้กินเทื่อหนึ่งก็หมด2ออนครึ่งอยู่
นอน นอนบ่ค่อยเป็นหลับเป็นตื่นเนาะ
แม่น
ตาสิโบแล้วพี่น้อง
ผมตามีแพนด้าแล้ว
ตามีแว่นตาแล้วมัน ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับ
ตั้งแต่ แม่นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อ้ายไปลาวเลยที่น้องบ่ได้นอนเต็ม
อืม
นะ
อืม
อ้ายไปลาวตั้งแต่พู้น ก็คือแบบ คิดฮอดหั้นนะก็คือแบบ
อืม
<laughs> นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นเลย
ฮะ
มาทีนี้วันที่26เนาะวันที่26มื้ออ้ายจะมา เจ็บท้องได้ลูกเนาะไปโรงบาล ต่อจากโรงบาลมาก็คือ <laughs> ผมตาเป็นหมีแพนด้าเลยแหละ
โอ้
นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นเด้มีลูกน้อย
อืมอืม ตอนมีลูกน้ำหนักเท่าใด
ตอนบ่ทันออกลูกน้ำหนัก62กิโล
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้49 44 49 48 ถ้ากินข้าวอิ่มก็แม่น49
โอ้ น้ำหนักสิใกล้เคียงจากฟันท่านมีลูกเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าลงอีกโลหนึ่งก็คือส่ำตอนยังบ่มีลูกบ่มีผัว
โอ้ย โอ้ เป็นสาวขึ้นเหรอครับพี่น้อง
<laughs>
สาว สาวลูกหนึ่ง
เพราะว่าอยู่ในท้องตอนมีลูกมันก็มีแต่ลูกเด้
อืม
หนังท้องบ่ค่อยหลายเนาะแบบลูกออกไปแล้วก็คือแบบกระโตกระเบาเลยหั้นนะเพราะว่ามันมีแต่ลูกเด้อยู่ในท้อง
อืม
หมอบอกว่าลูกออกแล้วหน้าท้องแบนเลยเลาว่านะ
อืม
เพราะว่ามันมีแต่ลูกอยู่ในท้อง ที่แรกหมอคิดว่าลูกออกในท้องหน้าท้องที่ยังหลายยังใหญ่หั้นนะ
คือ อืมไม่ออก
แท้จริงแล้ว ลูกออกแล้วแล้วเขาเจ้าบีบน้องอะหยังออกหั้นนะเขาว่าน้าหน้าท้องเจ้าคือแบนแรงแท้
เพราะว่าเพราะน้องฟางบ่กินของทอดของมันนะครับสิกิน
เขาเจ้าว่า
อาหารรักษาสุขภาพเพิ่นนะครับกิน
แม่น
สิบ่กินสุรุ่ยสุร่ายนะครับ
ตอนยังบ่ได้มาอยู่ไทยนี่แบบส่วนหลายบ่มักกินของทอดปานใด
แม่นเพิ่นสิกิน
พอได้มาอยู่ไทยก็กินอยู่ตอนน่ะมักกินแนวทอดอยู่แต่มันก็บ่ค่อยขึ้นปานใด
กินก็ แม่น
เพราะว่าเรากินแบบอาหารแบบอีสานหลายหั้นนะ
บ่ยอมกินเอาผักนะครับมันสิบ่ค่อยกิน กินหวานดอกกินพวก
แม่นอาหารหลักๆที่สุดก็คือแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้นะครับ ตำบักหุ่งนะครับ ก็กินนมดีน่านะครับดีน่า ดีหน้าง่าดำ
ตอนมีลูก
ลูกสิบ่มีไขเนาะกินดีหน้าเนาะพังเนาะ
แม่นหมอว่านะกินน้ำมะพร้าวก็กินดูดูเด้น้ำมะพร้าวอยู่เฮือนไอ้วึดนี่นะ
กินเฮียนเบา
<laughs> เบิดตลอด
เฮียนไอ้วุฒนี่จนบักพร้าวจนเบิดต้นนะครับ
<laughs> แม่น
<laughs> อยากกินน้ำบักพร้าว เดี๋ยวขอเจ๊ไงเอาแม่สนุกเพิ่นอยากเนี่ย
ไปไสก็คือกินอยู่หั้นน้ำมะพร้าวกินตลอด
เอายังบ่นอนนะครับ
ฟังเสียงเว้าเด้
ฟังเสียงเว้ากันพ่อกับแม่เว้ากันเอา เฮาสิเป็นนักร้องกันโลดอีหล่ะ ตอนนี้
เดี๋ยว
การกินอาหารก็แซ่บแล้วเนาะแซ่บกลับสู่โหมดปกติไป
แม่น กะ ปกติธรรมดาละ
แต่ยังมากินของมักของหลวงเนาะ
แม่นคือ
สักระยะหนึ่งเนาะ
แม่นดีได้เดือนหนึ่ง2-3เดือนไปก่อนเพราะว่าเราก็บ่กล้ากินหั้นนะ กินนี่เรากินได้อยู่แต่ว่ายามมันลูกหั้นนะยามยืงท้องเจ็บท้องหั้นนะเพราะว่าลูกกินนมแม่เดะ
ถ้าย้าน ลูกเนาะมันเป็น ครับ
เราต้องกินอาหารจืดๆหรือว่าบำรุงลูกก่อน
การจืดครับ
แท้จริงก็อยากกินแหละตำบักหุ่งหยังเพราะว่ามักที่สุดเลยเวลาเห็นคนอื่นกินนี่น้ำลายก็แตกเลยแหละเวลาไอ้ป๋าเลาโพสต์ลงหั้นนะ อยากเลยแต่ก็อด
อืม
ถึงก็อยากแต่ก็อด ขนาดกินผลไม้ก็ยังที่มันส้มๆแรงเปรี้ยวๆแรงก็ยัง
อืม
บ่กล้ากิน
อืม
เรานี่กินได้แต่ว่าเราให้นมลูกเด้ยามมันยืงท้องนะ
เนี่ยมันยิงเนาะ
แม่นมันให้แล้วเราอีตนมันเดะ
คนนอนแล้วครับพี่น้อง <laughs> นอน ผู้ใด
3-4เดือนไปแฮ่งงอแงเลยกลางคืนน่ะเห็นหุ่งเลยเดะ
เออ เห็นหุ่งแล้วมันบ่
แม่น4เดือน5เดือนขึ้นไปเห็นหุ่งแล้ว
เพราะว่าเจ้าของเคยเลี้ยงน้องอยู่เวียงเนาะ
แม่น
มันอยู่ท่าแขกน้องอยู่เวียงก็เลี้ยงบ่
อยู่ท่าแขกก็เลี้ยงแต่ว่าน้องเพิ่นได้ปีปลายแล้ว
อยู่เวียงนี่เด็กอ่อนเลยแม่นบ่
แม่เขาเพิ่งคลอดออกมาได้อาทิตย์หนึ่งก็คือเราเลี้ยงเลยเพราะว่าตอนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันยังอยู่กำนำแม่เดะเขายังบ่ให้เราเลี้ยง
อืม อืม
พอหลังจากได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็คือเลี้ยงมาเลยเลี้ยงมาจนฮอด3ปี9เดือน
อืม โอ้นี่ครับว่า
เลี้ยงน้อง
น้อง หางสิมีประสบการณ์นะครับ การเลี้ยงลูกนี่
แต่ว่าผู้ชายมันกินหลายเดะกินหลายกว่าผู้หญิงเดะ
อืม บ่
แม่นแล้วก็ใจร้ายใจยากอีก
ครับ อืม คันว่าถือว่าบ่ยากปานใดเนาะ
ธรรมดาอยู่เพราะว่าลูกเขานี่คำยากคำเฮ็ดเขาก็บ่ได้เดะ
ก็เป็นนำคนดอกนะพี่น้องเนาะ
แม่น
แล้วแต่พ่อแต่แม่นะครับเป็น พ่อแม่ อุปนิสัยส่วนบุคคลนะครับ
แต่ว่าน้องเราบ่ได้กินนมแม่เดะน้องอยู่เวียงน่ะ
อืม
มันจะมักเจ็บท้องเดะ
กินนมอันนั้นบ่
กินนมผงแต่มันเป็นนมแบะ
กินนมผง
น้องกินน่ะเป็นนมป๋อง
อืม อันนี้กินนมมันก็เป็นหมาเร็วเนาะลูก
แม่น
นั่นเนาะ จำม่ำแล้วครับพี่น้องอยู่บ้านภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นเป็นหมาล่ะ <laughs> คือลูกจำม่ำเนาะ
อืม
เอิ้นคือกันบ่
บ่อยู่บ้านเขาเอิ้นอ้วนเด้
<laughs> เนี่ยอยู่บ้านนี่เพิ่นเอิ้นใน คือว่าเป็นหมาแล้วนี่คือเป็นตาฮักเป็นตาแพงไหม
อืมเข้าใจอยู่
เป็นตาฮักตาแพง
แต่อยู่บ้านเราเขาเจ้าเอิ้นอ้วนเอิ้นตุ้ยแบบ
อืม
หน้ามันตุ้ยๆพีๆขึ้นก็จะเอิ้นซั้น
เอออยู่ เอื้อนเขาเอิ้นสั่งเด้อเป็นหมาไว้เนาะคือมันเป็นตาสั่งไหมอยู่บ้านเขาเอิ้น
บ่ได้ แม่น
ว่าเพิ่นเอิ้นเป็นหมาเนี่ยบ่แม่นเพิ่นว่าเด้เพิ่นเป็นตาสั่ง
เพิ่นฮักเพิ่นแพงนั่นแหละแบบเห็นความฮักความแพงอะแต่เขาเจ้าเอิ้นว่าซั้น
เพิ่นฮักเพิ่นแพง ครับอยู่บ้าน
น้องจบปริญญาจากมหาลัย บ่เคยเปลี่ยนใจลืมไหลทอง นา น้องเฮียนภาษา อักษรศาสตร์บ่เคยลืมคาดไทยนา บ่ได้คิดว่าเหมือนฟ้ากับดิน